พี่ขับรถไถทำไร ปลูกมัน ร้องเพลงสายัน ทำงานร้องเพลงไปด้วย ส่วนตัวเธอนั้น นอนฝันจะหาผัวรวย พี่ก็ยินดีด้วย ถ้าได้ดีรวยดังหวัง พี่ขับรถไถทำไรไถนา ขับรถยันมา เขาไม่ถูกใจกระมัง ไม่เหมือนบีเอ็มที่เธอชอบนั่ง นี่เสียใจจังหมดหวังแล้วแม่ พี่ขับรถไถ ด้วยใจมุ่งหวัง รถมีพลังคนไม่ท้อแท้ ทำงานสู้ไป ตอนยังไม่แก่ มีความสุขแท้ไม่คิดอะไร จะขับรถไถไปจนรถพัง แต่ตัวพี่ยังไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจ เพราะมีความสุข มันอยู่ที่ใจ เมื่อไม่มีใคร ขออยู่คนเดียว พี่ขับรถไถ ด้วยใจมุ่งหวัง รถมีพลัง คนไม่ท้อแท้ ทำงานสู้ไป ตอนยังไม่แก่ มีความสุขแท้ไม่คิดอะไร จะขับรถไถ ไปจนรถพัง แต่ตัวพี่ยัง ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจ เพราะมีความสุข มัน อยู่ที่ใจ เมื่อไม่มีใคร ขออยู่คน เดียว
ตืดตืดตืด เฮ็ดหยังครับ <laughs> โอ้ย
อย่ามาถ่าย อายเขา หัวมันน้อยๆ นึงน่ะ
มันน้อย
ถ่ายไปยังหัวมันน้อยๆ อายเขา
โอ้ย หัวมันก็ส่ำนี่แล้ว มันไม่ใช่งวงช้างเนาะ มันถึงได้ใหญ่ปานนั้นน่ะ
เก็บหัวมันก็ใส่อยู่
หัวกระไส้ โอ้ย มันมีน้อยกว่านี้อีก ว่า
เออ แต่นอมก็กลัวเลยเนาะ แกบอกว่า โอ๊ะ ไม่รู้ว่าไปเอาคนเมา
โอ้ย โอ้ย
มา ขุดให้ว่าแกว่าอยู่ แกก็กลัวเนาะ แกก็ช่างแม่งตัว ของแกแหละ แต่แกก็ช่างแม่เหมือนกันเลย แกกลัวเนาะ สสว่าจะทำทางตรงไหนดี เมื่อวานนี่แหละ ว่าสิอ้าปากว่ากูต้องยาวไปเด้อกับของอันนี้เลยค่ะ คุณน้าไปซื้อยังผู้สวนทางกับมันอยู่นะ
มันก็ไข่อยู่เนาะ
โอ้ยรถมันอยู่ตรงไหนมั่งนี่
หืม
อร่อยบ่ได้ยินเด้อ
ได้เวลาไปรับนักเรียนแล้ว
เออนั่นแหละ น้าสัวก็ อย่าลืมเป็นผมตรงนั้นเด้อ เดี๋ยวจะให้ใจหนูเรา
อันนี้ผู้ใหญ่กาผู้ใหญ่นาชัยฟองผู้ใหญ่แหนบทองนะเนี่ย โยนใหญ่เลย
กินปาก
เป็นไงล่ะครับคลิปธรรมชาติดีไหมครับ ขุดไปแล้ว1แปลงนะครับเดี๋ยวเหลืออีก2แปลงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันสวัสดีครับ